ดูนี่เป็น บ้านต้นไม้นะครับโอ้ไม่ใช่บ้านต้นไม้สินี่ก็คือบ้านขอนไม้ทุกคนที่เราพักกันนะครับเนี่ยห้องเนี้ย โอ้โหดีใจสุดทุกคนมันได้นอนบ้านขอนไม้เฮ้ยทุกคนตอนนี้เป็นสะพานกระจกนะ รถวิ่งไปหูภูเขาเห็นไหม วิวสวยเลยนู่นภูเขาแบบ
พ่อดู
เฮ้ยทุกคนนี่นะบ้านห้วยน้ำใสฝนตกแล้วนี่ไงสุด แดนสยามทุกคน ดูน้ำตกตรงนั้นไหลลงมาปุ๊บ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  แล้วก็มาเจอเด็กชายภูวิทัศน์อยู่ตรงนี้เอง โอ้โหเป็นยังไงเป็นยังไงโดนัทมอน เป็นยังไงลูก
สึกหวาน
มันรู้สึกหวานอ๋อรู้สึกหวานนะทุกคน สวัสดีครับตอนนี้พวกเขาอยู่ที่อุทยานหินเขางูจังหวัดราชบุรีนะครับดูเราจะเข้าไปด้านในนะครับ
เดี๋ยวขอหนัก
เขานำเลยเหรอโอเคไปไป นะทุกคนเขากำลังถ่ายรูปนะแล้วเราจะเดินเข้าไปข้างในแล้วโอ้เราซื้ออาหารปลามาแล้วเราไปให้อาหารปลากัน โอ้โหตรงนั้นมีสะพานนะทุกคนดูไปเราให้อาหารปลากันดีกว่า นู่นตรงนั้นน่ะ โอ้มีภูเขากี่ลูกเนี่ยภูเขาหินปูนนะครับเนี่ย อันนี้อากาศดีมากเลยครับฝนไม่ตกนะครับ แล้วก็ไม่แดดด้วยครึ้ม เฮ้ยปลานู่นไงปลาเต็มเต็มแน่ ดูนะ
เดี๋ยวขอให้อาหารเลย
ให้อาหารปลา เฮ้ยโอ้โหเราซื้ออาหารปลามา20
หวานถูก
บาททุกคนดู โอ้ ให้อาหารปลากัน
กิน
ใช่อุ้ยปลา
ให้มันแยกกินเลย
ให้แย่งกันกินเหรอบุ้ม ให้เยอะๆเลย มาดูพ่อให้แบบเยอะ ดู โอ้มีอาปากไง บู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 เอาหมดเลยไหมพวกเขา
เออเอาหมดมันเขาจะหวาน
เอาพวกเขาเท เขาจะหวานเหรอโอเคเอาหวานนะ อยากให้อาหารปลาเลยเอาจัดไป วุ้ม ไปเร็วปลากินเยอะเทให้หมดเลย พวกเขาเทให้หมดเลย ไปตรงไหนเอาไปให้ตรงไหนอีก ตรงนู้นเหรอเอาไปเดินไป ให้อาหารปลาตรงนู้นทุกคนนู่นนะ จุดนู้นนะ เฮ้ยมีนกด้วยอ่ะ
นี่ พ่อคะดูนี่
ครับเฮ้ยนกพิราบ
แป๊บนึงดู
นกกระยางก็มีโอ้โหเรือปั่นเรือถีบด้วยนะ นี่ไงมาให้ตรงนี้ นี่ไงให้ตรงนี้
เดี๋ยวตก
ยืนตรงนี้ได้เนี่ยยืนตรงนี้ได้ เมื่อกี้เราให้อยู่บนสะพานนะครับเรามาให้อยู่ตรงนี้บ้างเนี่ย เอาละครับดู หวานฟิวทางนู้นโอ้โหมีนกพิราบมารอกินด้วยนะ นี่โอ้โหหูปลานู่นเฮ้ยเอาแค่นี้เองอุ้ย กระจายกระจายเฮ้ยบอลดูตัวบิ๊กนี่ กินงาบงาบงาบเลยทุกคนดูแบบนี่ เฮ้ยเจ้าบิ๊กมากินกับใกล้สุดอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยปลาดุกมันคือปลาดุก
เฮ้ยอุ้ยอ๋อ ปุ่ม
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อยากเอา
เอาเทให้หมดเทให้หมดเทหมดโอเคเราไป
ภูเขาชอบอ่ะ เราไปสะพานกันเถอะ
โอเคเขาชอบอีกแล้วชอบให้อาหารสัตว์แล้วลูกอ๋อเก่งมากไม่เขาชอบให้อาหารสัตว์นะทุกคน เขารักสัตว์เหรอ โอเคชอบให้อาหารสัตว์
หมดแล้ว
หมดแล้วไปเราไปกันต่อนะ หมดแล้วหมดแล้ว เอาละครับเราขึ้นมาบนสะพานทุกคนดู เฮ้ยโอ้โหถ่ายรูปเขาถ่ายรูปอยู่ดู ให้ตีพี่ไหมอ่ะไป บาย <laughs> เดินไปให้ตีพี่เลยเดี๋ยวเราจะเดินไปครับ บอกพี่ด้วยเก่งมากเลยครับ พ่อมากเลยครับ
ขอให้เป็น
ให้ตีพี่ตรงนั้น
เธอตัวและหัวใจ
ให้ตรงนั้นแหละ
วัน
<laughs>
นี้
ครับ
ที่ ฉันรักขอบคุณนะครับถึงแม้จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจ
ครับ พี่ร้องเพลงเพราะไหม <laughs> ให้ทิปพี่ไปแล้ว20 บาท ใช่
ลื่น
ลื่นเหรอฝนตกไง มันเอ้ยโอ้โหมันมีลื่นนะทุกคนดูฝนมันตกนะ
พ่อระวังตกด้วย
ใช่มันลื่นสุด นี่ป่า เราเดินเล่นนะทุกคนตรงเนี้ย เป็นสะพานนะตรงนู้นนะมันมีเรือเป็ดอยู่ทุกคนเรือถีบด้วย ว่าเราไม่ได้ถีบกันนะไม่ได้ปั่นกันด้วยนะ
พ่อดูนี่
เรามาเดินเล่นกันโอ้โหภูเขาเนี่ยภูเขาสูง
ปีนถึงเนี่ย
จะปีนถึงแล้วปีนขึ้นไปทำไมล่ะครับ
ก็อยากชมวิว
อยากชมวิวปีนขึ้นไปชมวิวข้างบนนั่นเหรอโอ้โหอันนี้นักสำรวจธรรมชาติหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โตขึ้นจะเป็นอะไรเนี่ยเป็นนักสำรวจธรรมชาติหรือเปล่า เฮ้ย มีม้าด้วยพ่อดูเนี่ยพี่เลี้ยงม้าด้วย พออย่าวิ่งมันจะลื่นล้ม โอ้มีม้าตัวสีขาวหนึ่งตัว กินหญ้า เฮ้ยเสียงอะไร
ได้ยินเสียงน้ำตก
เสียงน้ำตกเหรอ จริงหรือเปล่า ธรรมชาติที่สวยงามใช่มันคือธรรมชาตินะดูโอ้โหกลางมือเหรอแบบธรรมชาติทำไงธรรมชาตินะ
ธรรมชาติ
โอ้โห ทุกคนเราเจอเต่าด้วยนะครับ ดูเต่าอยู่ตรงนั้น ดูตรงโขดหินนะเห็นไหมพ่อซูมดูแฟน นี่ไง เต่าน้อยอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวอยากดูจากซูมอ่ะ
นี่นี่ ดำ ใช่ซูมได้แค่นี้ ดูเห็นไหม เต่าเนี่ยเต่าอยู่บนโขดหิน ซูมสุดแล้วได้แค่นี้ ไหนลิงอ่ะ
นู่น
ทำไมมองเห็นลิง
นู่น
<laughs> ไหน ลิงอะไรอยู่ตรงบนมีหรือเปล่าจริงเหรอ พอเห็นมองเห็นอะไร
มะละกอ
<laughs> พวกเขาเจออะไร
อะไร
เจออะไร
เนี่ย
ไหนอ๋อ
นั่นน่ะ
บันได โอ้โหนึกว่าเจออะไรตรงนั้นนะ อ๋อเราเอ้ยสุดสะพานแล้วเหรอ เฮ้ยรางอะไรทุกคนเฮ้ย รางน้ำไหลหรือเปล่าเนี่ยอยู่บันไดเนี่ย ใช่ไหม รางน้ำไหลนี่ มีอะไรพวกเขายงบนอ่ะดูเขาขึ้นไปสำรวจก่อนเพื่อนเลยนะครับ โอ้เจออะไรไหม เฮ้ยเจอสัตว์หนึ่งชนิด นั่นก็คือ เจ้าบอกบอก <laughs> นอนอยู่ตรงนี้เจ้าบอกบอกอ่ะมันไม่ใช่รางน้ำไหลภูเขามันเป็นรางอะไรไม่รู้ เอาเหรอจักรยานลงตรงนี้เหรอ อ๋อจูงจักรยานลงแน่นอนรางจูงจักรยานลง นี่ไงทางจักรยานปั่นขึ้นไปได้ครับ เฮ้ยตรงนั้นคืออะไรภูเขา เฮ้ยมีนี่อีกแล้วจุดชมวิวทุกคนอยู่ข้างบนนู่นนะ มีบันไดเดินขึ้นไปดูซิจุดชมวิวเป็นยังไง
ไม่ใช่จุดชมวิวมันคือศาลา
ผมคือศาลาเหรอ จับไปดีนะครับไปเราขึ้นไปนี้ ขึ้นไปสิบนศาลาเนี่ยมีอะไรอยู่ข้างบน ชันไหม โอ้ชันเกินเหรอ
จากตรงนู้นนะ
โอ้โหใช่เรามาจากตรงนู้นทุกคนไกลๆนู่นนะ โอ้โหเราเดินขึ้นมาชมวิวด้านบนแล้วเรามานั่งพักก็ได้ ไปนั่งพักก่อน ใครจะถึงแล้วทุกคนนะดูโอ้โหดูเนื้อเรามาจากตรงนู้นนะ ถึงแล้วมีอะไรไปดูซิตรงนี้เป็นศาลาพักเหรอ ว่างเปล่าเลยเหรอ โอ้โหศาลาพักผ่อนนี่เอง โอ้โหเราขึ้นมาชมวิวด้านบนนะครับดูเขาหินปูนตรงนี้ นู่นที่เรามานะครับนู่นนะ เห็นไหมมีขาวๆเรือปั่นอยู่ตรงนู้นนะ โอเคครับทุกคนดูเราจะกำลังจะลงจากที่จุดชมวิวแล้วจับดีๆนะลูกนะ ดูตรงนี้มันเป็นอะไรเนี่ย แบบวงกลมแล้วก็มันหมายถึงอะไรไม่รู้ทุกคน
เมื่อก่อนมันเป็นสระน้ำนะ
บอกว่าเมื่อก่อนเป็นสระน้ำจริงหรือเปล่า จริงเหรอ โอเคเรามาถึงแล้ว
แต่ว่าวันนี้มันเก่า
อ๋อมันเก่าแล้วเนาะ มันมีหญ้าขึ้นนะทุกคนดู ทุกคน เรากลับขึ้นมาแล้วครับแล้วเราไปกันต่อนะครับ ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ สวนผึ้งนะครับ เนี่ย มาดูวิวสวยมากเลยนะ เมื่อกี้ เรามาจอดรถแล้วก็โอ้โห ภูเขาอย่างบิ๊กสวยมากเลยตรงเนี้ย วิวอย่างสวย ดู เราจะมากินข้าวกันก่อน ไป สั่งตรงไหนดี เฮ้ยทุกคนเราเจอนี้ด้วยนะ ดู ตอนนี้น้ำพุมีควันออกมา ทุกคนดูนี่ ควันมันออกมาจากน้ำพุได้ยังไงนี่ดู
หรือว่ามันมีเครื่อง
เครื่องอะไรเนี่ยนะเครื่องเป่าควันเหรอ โอ้ มีควันไปกินข้าวก่อนทุกคน ทุกคนวนภูเขา นั่ <laughs> งอยู่ข้างในแล้ว ทุกคนมันมีไฟแดงนะตรงนี้เราข้ามไฟแดง เรากินข้าวเพิ่งเสร็จนะเมื่อกี้ เรากินเฟรนช์ฟรายข้าวผัดแล้วก็พิซซ่าใช่ไหมเฮ้ยนี่มอเตอร์ไซค์นะมีไฟแดงข้างบนเห็นไหม
มันไม่แตก
เดินต๊อกต๊อกต๊อก มอเตอร์ไซค์ด้วยพวกเขามาดูนี่ หมาหมุนด้วยนะ
ของนี่ไหม
เฮ้ยมีปลา ดูสิ แต่ว่ามันหมุนไม่ได้นะทุกคนเป็นม้าที่หมุนไม่ได้มันขี่ได้อย่างเดียวหรือเปล่าขึ้นดูสิได้หรือเปล่า
ว่ามันพังแล้ว
มันไม่พังแต่ว่ามันไม่หมุนมันเป็นม้าที่นั่งไว้นั่งเล่นเฉยๆ เนี่ยแต่มันไม่เพราะว่ามันไม่มีเครื่องไงมันไม่ใช่เครื่อง เฮ้ยไปเลยขบวนม้ากำลังจะออกแล้ว ตื้อดื้อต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 ื้อกลับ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 ฮีกลับกลับไปแล้วขบวนม้า
ดูข้างล่างสิ
ไหนข้างล่าง โอ้ข้างล่างก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยมันมีม้าอยู่ตรงนู้นภูเขา ดูน่ะ ม้าเนี่ยเขาเลี้ยงม้านี่ทางนู้นน่ะ เฮ้ยทุกคนตรงนี้เป็นสะพานกระจกนะ เฮ้ยสุดเลี้ยวอะระวังลื่นนะ ดูกระจกสะพานกระจกแล้วก็มาแม ตรงเนี้ย มีม้าอยู่ตรงนู้นเจ้าม้าทำอะไรกินได้ตรงนู้นเห็นไหมทุกคน รถวิ่งไปหูภูเขาเห็นไหม วิวสวยเลยนู่นภูเขาแบบ เคยถังไวน์หรือเปล่าเนี่ย ถังไวน์อย่างใหญ่ โอ้ทุกคนตรงนี้ดูอุ้ยอย่างเท่ อุ้ยสวยเลยภูเขาโอ้ยมีวิวสวย ไปเราไปกันแล้ว ทุกคนตอนนี้เราวาร์ปมาที่ หมู่บ้านมอญห้วยน้ำใสนะครับดู แล้วนี่เห็นไหมน้ำล้นลงมาจากเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าน้ำมาแรงข้ามไม่ได้นี่แบบเนี้ย เห็นไหมพอเห็นไหมตรงนู้นอ่ะโอ้ ตกใจหมดเลย เมื่อกี้เราข้ามมาตรงนี้เลยเนี่ยเราขับรถผ่านมาดูคันนี้จะมาแล้วเนี่ย ดูรถเก๋งจะมาเฮ้ยไม่ใช่เขาไม่ได้มา ไปมาทางนี้ เฮ้ยภูเขาน้ำตกอีกแล้ว น้ำคลองมันล้นลงมาทุกคนตรงเนี้ย ห้วยหรือเปล่า นี่ไงถนนคนเดินมาถึงเข้าหมู่บ้านหมดแล้ว อันนี้ก็คืออะไรทุกคน อ๋อไม้ไผ่เขามาเขียนชื่อติดไว้ตรงนี้นี่เอง ไม้ไผ่ไม้ไผ่ ไป โอ้พอรีบหลบรถเลยลูกแอบรถเลยนะ นี่ไง ทางเข้าไป ถึงหน้าประตูแล้วครับ อ๋อตรงนี้เขาจะไปดูอะไรกันทุกคน มันญี่ปุ่น เดินไปดูข้างในครับ มีอะไรเอ่ย น้ำตกหรือเปล่าว่าอะไร เฮ้ยอะไรเนี่ย บ้านต้นไม้หรือเปล่า ประตูเป็นช่องหรือเปล่าให้เข้าแบบประตูแบบวงกลม เฮ้ยตรงนี้มันมีน้ำไหลลงมาภูเขา นะ เฮ้ยมันไหลลอดใต้ลงไปเนี่ยโอ้ลำคลองมันเยอะนะ ใช่ห้วยเยอะ ทุกคนตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆเนี่ย ดูบ้านมอญห้วยน้ำใส แล้วน้องอยู่ข้างบนมันมีน้ำตกน้องบอกว่ามีน้ำตกอยู่ข้างบน มาเดินมาดู
พอละครับน้องอยู่ข้างบน
ตอนแรกใช่
น้องอยู่ข้างบนสุด
ใช่อยู่ข้างบนสุดเขาบอกว่ามีน้ำตกอยู่ข้างบนสุด เดินไปดูซิมันมีหรือเปล่าใช่ครับ
อยู่ภูเขาใหญ่เหรอ
ใช่ใช่
เพราะว่าแม่โดนช้าลง
แม่เดินช้าแม่ยังมาไม่ถึง ทุกคนตัวนี้ เราเดินมาสุดหมู่บ้านแล้วนะครับ โอ้มีน้ำอยู่ตรงนี้จริงๆดูทุกคน เฮ้ย พี่ๆเขาเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นด้วย มันเป็นน้ำมาจากภูเขานะที่อยู่ข้างบนนั่นนะเห็นไหม น้ำที่มันตกมาจากภูเขาด้านบน นู่นจะไหลลงมาจากเทือกเขาข้างบนอ่ะ เฮ้ยน้ำใสอ่ะกางเกงจะเปียก อยากลงไปถึงไหน อยากลงเหรอ เฮ้ยทุกคนตอนนี้พวกเขาลงน้ำไปแล้วครับดู น้ำตกตรงนั้นไหลลงมาปุ๊บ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  แล้วก็มาเจอเด็กชายภูวิทัศน์อยู่ตรงนี้เอง
ระวังนะลูก
โอ้โหเย็นไหมน้ำเย็นไหม มันเป็นน้ำธรรมชาติเลยนะครับเนี่ย ใช่พวกเขาอยากเล่นน้ำมันทุกคนดูโอ้โหเดี๋ยวค่อยไปเล่นที่รีสอร์ทโอเคไหม ที่รีสอร์ทก็มีสระว่ายน้ำเล่นสระว่ายน้ำดีกว่า อันนี้เดี๋ยวไม่สบายกว่าจะลงไปถึงรถมันไกลมันลื่นล้ม เราจะเดินลงไปแล้วนะทุกคนเราเดินมาสุดหมู่บ้านแล้ว เฮ้ยทุกคนตอนนี้ได้โดนัทมอนมา2 ชิ้นนะครับ เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้เขากำลังชิมโดนัทมอนเป็นยังไงโดนัทมอน
หวาน
มันหวานเพราะมันเป็นน้ำเนี่ยมันเป็นน้ำตาลอยู่ตรงนี้กัดเลยกัดเลยหนึ่งคำ
น้ำผึ้ง
อ่ะ ใช่เอากัดดูเป็น
เขาเรียกว่าน้ำผึ้ง
ใช่น้ำผึ้งรู้จักน้ำผึ้งด้วยเหรอ
เอ้าทำไมรู้จัก
โอ้โหเป็นยังไงเป็นยังไงโดนัทมอน เป็นยังไงลูก
รู้สึกหวาน
มันรู้สึกหวานอ๋อรู้สึกหวานนะทุกคน <laughs> โดนัทมอนรู้สึกหวานใครเคยกินบ้างแล้วเนี่ย เพื่อนๆเคยกินกันไหมครับ เรายังไม่เคยกินครั้งแรกนะเรามาถึงที่หมู่บ้านมอนเลยนะ เป็นไงพวกเขาโดนัทมอนเป็นไงบ้าง
ถ้ากูไปเหี่ยวนะไปเหี่ยว
งับเขาให้หันมาทางนี้หน่อยเร็วหันมาพ่อดูหน่อย โอ้โหเต็มปากเป็นไงเป็นไงอร่อยไหม อร่อยโอ้โหพวกเขาชอบนะทุกคนมันหวานนะเด็กๆชอบแน่แบบนี้ เฮ้ยทุกคนนี่นะบ้านห้วยน้ำใสฝนตกแล้วนี่ไงสุด เรียนสยามทุกคน ไปที่จอดรถเราดีกว่า เร็ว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  speed ทุกคนนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับดูเขาจะออกแล้วเนี่ยแต่ว่าเป็น
โอ้ย
ทางเข้าหมู่บ้านมีน้ำล้นลงมานะครับนี่ น้ำล้นตรงสะพานเราจะข้ามแล้วภูเขาดู
โอ้ย ดูน้ำล้นดิ
นี่ทุกคน โอ้ถ้าน้ำเลียงพัดนี่เข้าไม่ได้เนี่ยรถยนต์อ่ะทุกคน
โอ้ยมันเป็นน้ำตกเลยอะ
โอ้โหแต่น้ำไม่แรงนะครับเราไปได้นะ นี่เราไปรีสอร์ทกันดีกว่าครับ
ครับ
ไปเลย
เย่
เฮ้ยทุกคนตอนนี้เรามาถึงรีสอร์ทแล้วนะแต่มันเป็นบ้านขอนไม้นะครับ
เดี๋ยวพี่เขาไปเอาประตูอยู่
ประตูอะไรพี่เขาเปิดให้แล้วนี่
แล้วพี่เขาไปอะไร
เฮ้ยดูนะทุกคน พี่เขาไปกลับแล้วสิฝนตก มาแล้วนี่ห้องเราเป็นไงบ้านขอนไม้ก็ไปข้างในกัน ดูข้างนอกนะทุกคนนะ นี่ไงเป็นขอนไม้ไป แล้วก็เข้ามาด้านใน เฮ้ย โอ้โหนี่เป็นบ้านขอนไม้ เฮ้ยไหนดูซิห้องน้ำเป็นไงอ่างจากุชี่หรือเปล่าพี่เขาบอก จริงด้วยเป็นอ่างจากุชี่ทุกคนนี่ไง ลงได้แน่แบบนี้ใช่ไหม
เหมือนเกาะช้าง
เอาเหมือนเกาะช้างนี่แหละโอเคที่เราไปเที่ยวเกาะช้างก็มีอ่างจากุชี่นะครับ
ถ้าเราที่คือกระจก
อ๋อนี่พื้นกระจกเฮ้ย
เหมือนน้ำเปียกเลย
น้ำเปียกห้องน้ำเปียกก็ห้องน้ำมันต้องเปียกอยู่แล้วครับโอ้โห โอเค
เปียก
ใช่เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยไปสำรวจ รีสอร์ทเนาะ เราขนของกันก่อนครับทุกคน โอ้โหดูสิ
เขาถ่ายดิแม่ถ่ายดิ
โอ้โห เฮ้ยมีคนหลับแล้วหนึ่ง <laughs> ทุกคนภูเขาหายไปตัวไปไหนไม่รู้ ภูเขา
อะไร
เฮ้ยแต่ได้ยินเสียงอยู่นะ ต้องไปตามหาหรือเปล่าภูเขา
อะไร
เฮ้ยเสียงอยู่แถวนี้ เฮ้ยอะไรอ้วนๆอยู่นี่มันหมอนเลยดูสิ เฮ้ยว้าย อยู่ข้างในนี่เอง
ถ้าภูเขาแอบเดียวเลย
แนบเนียนแนบเนียนเกือบไม่เจอเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ภูเขา
โอ้โหดีใจสุดทุกคนมันได้นอนบ้านขอนไม้โอ้โหดู มากอดพ่อด้วยดีใจสุดขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเนี่ย
ตู้เย็น
เด็กชายภูมิทัศน์ ครับ
มีตู้เย็นแต่
เอ๊ะตู้เย็นจิ๋วด้วยเหรอไหนสิ
เนี่ย
เฮ้ยจริงทุกคนตู้เย็นจิ๋ว
ของว่างเลย
ของว่างไม่มีอะไรในนั้นเลย ของว่างเลย ทุกคนอันนี้เป็นบ้านต่อไม้นะครับดู นี่101ไปเลย ดูเข้าไปมีอะไร ทีเดียว มาดูหน่อยที่บ้านตอไม้เป็นยังไง เฮ้ย อ๋อมันกลมมันกว้างไงเพราะมันมันยาวแต่นี้มันดูใหญ่แบบนี้
ลูกครับมีห้องน้ำด้วย
ให้มาดูสิห้องน้ำด้วยเหรอครับไหนดูสิ
แดน
แทนโอ้โห โอ้มันอาบได้นี่ก็อาบดีนะเนี่ย พวกเขา
ตรงลงมัน
มันมีชั้นดาดฟ้าเลยนะ
ทางนี้เหรอ
ครับทุกคนเดี๋ยวค่อยๆขึ้นลูกมันจะตก บ้านต่อไม้มี ข้างบนด้วยนะดาดฟ้านี่นะเนี่ย มีข้างบนตอไม้ด้วยนะสามารถขึ้นมาได้
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอระวังลื่นนะครับ โอ้โห อะไรตรงนั้นหัวระวังตกนะลูก ไม่ฝนตกโอ้มัน อะไรตรงนี้อ๋อตรงนี้เป็นสามารถมานั่งเล่นได้
บ้าน คือแม่คือนั่งเล่น
ใช่
นู่นตรงนี้นะ
โอ้โหฝนตกทุกคนดู วันนี้เราจะได้เล่นกันหรือเปล่าครับดูฝนตก ตกทั้งวันเลยครับวันนี้นั่นไงของเราอยู่ตรงนั้นครับทุกคนบ้านขอนไม้เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ย แต่ว่าอันนี้บ้านขอนไม้ไม่มีดาดฟ้านะครับ แต่ว่าบ้านต่อไม้มีดาดฟ้าไปลงไปข้างล่างกัน สวัสดีตอนเช้าทุกคนตอนนี้ เราออกมาเดินเล่นกันนะตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย9 โมงแล้วทุกคน โอ้เมื่อวานฝนตกเลยนะครับ เราไม่ได้ออกมาเลย ดูนี่เป็น บ้านต้นไม้นะครับโอ้ไม่ใช่บ้านต้นไม้สินี่ก็คือบ้านคอนไม้คนที่เราพักกันนะครับเนี่ยห้องเนี้ย นี่เลยดูสวยไหม ชิรามาคอตเทจนะครับ เนี่ยอยู่ติดภูเขาเลยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย แล้วตรงนี้ด้วยข้างหน้าก็เป็นภูเขานะครับ โอ้ดูมีมังกรด้วยตรงนู้นอ่ะ ดูภูเขาไปไหนด้วยเนี่ย เขาจะไปเล่นสนามเด็กเล่นอย่างเดียวเลยครับเมื่อวานก็มาเล่น ฝนตกก็มาเล่น พอเปียกหรือเปล่าลูก ดูนะครับดูนะครับ ไม่เปียกเลยเหรอ ดูอันนี้เป็นอะไรเนี่ย ที่มีอมยิ้มด้วยนะภูเขาเนี่ยเขาอมหน้าที่นั่งอมยิ้มเนี่ย ไหนโดนัทอ่ะ โอ้ใช่เลยเอาโดนัท มันเปียกมันเปียกเนี่ยต้น
ลูกอม
ลูกอมเห็ดเห็ด นี่เห็ดเนี่ย
ลูกโอ่ง
ใช่นะลูกอมแตงโมก็มีนั่นนะ แต่มันฝนมันตกนะครับดู
แม่แตงโม
นี่ไงที่นั่งแตงโมไง แต่ว่าฝนมันตก อันนี้ก็ปักแป๊กนิดนึงนะครับ เป็นละอองฝนอยู่เลย มาอีกแล้วชอบนั่งเครื่องบินใช่ไหม เฮลิคอปเตอร์กำลังจะหมุนนู่นหมุน หมุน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  พอมันลงตรงนี้ได้นะ เนี่ยตอนลงสไลเดอร์แฟนลงมาสไลเดอร์เล็ก ดึงดึงดึง
ให้มันเบาขึ้นเลย
ลมเบาแค่นี้แหละไม่แรงหรอกจะแรงแค่ไหน
เดี๋ยวเอาแล้วค่ะ
เฮ้ยแค่นี้พอ
เดี๋ยวเอาแล้ว50ใช่ไหม
แรง50เลยเหรอ
แล้ว50
แรง54
ใช่
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่นิวแลนด์นะครับดูตรงนี้เข้ามาแล้ว สวนผึ้งนะครับ ปลาช่อนอเมซอนทุกคนดู บิ๊กสุดเดี๋ยวลินดาเห็นไหมเนี่ยดู ตัวเข้าภูเขาเลยเนี่ย โอ้เรามาดูครับ เฮ้ยตรงนี้มีรถปากเบี้ยวด้วยเหรอภูเขาบอกว่ารถปากเบี้ยว นิวเรียนรถนักเรียนปากเบี้ยว อ๋อตรงนี้มีสนามยิงปืนด้วยภูเขา เฮ้ยสนามยิงปืน โอ้โหมีสถานีเลี้ยงแกะ เฮ้ยภูเขาไปเลี้ยงแกะกันไหม เอาไหมให้อาหารแกะไหม ฟาร์มแกะนิวเรียน ไปให้อาหารแกะกันดูสิ
เอาขนมนะ
หุยตัวไหนจะได้กินเนี่ยดูเต็มไปหมดขนาดนี้ ให้ตัวไหนเฮ้ยตัวไหนล่ะเฮ้ยตัวนี้นี่ โอ้โหงำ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 กินไปเลย กินไปเลยเอาไปเลยวันนี้เป็นเด็กเลี้ยงแกะนะครับ โอเค ไอ้กินเลยโอ้โอ้โอ้ยเอ้ยว้าวชนจะแกะ เฮ้ยหนูน้อยหมวกแดงกับหมาจิ้งจอกทำอะไรกันไล่จับกันแน่น่ะ น้อยหมวกแดงไล่โดนหมาจิ้งจอกไล่จับแล้วโอ้เดี๋ยวนึงกินหญ้าอยู่ไกลก็มี ไปเราไปกันดีกว่า เพราะตรงนี้เป็นสนามยิงธนูนะดู ปุ๊บโอ้โหพวกเขาเห็นไหมพี่เขายิงธนู เสียบเลย ดู ดูนะ
มีมา
ดูนะ นี่พี่เขาอยู่ตรงนี้ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้นี่อยู่กับพ่อนี่แหละ เนี่ยดูนะพี่เขาจะยิงธนู ดูนะ เสียบปุ๊บเลยนะเขาแม่นมากเลยนะ ฟืบ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยไม่โดน โดน
รัก
เฮ้ย แอปเปิลโดนอะไรกินเนี่ย bug เหรอเจ้า bug เหรอ bug คืออะไรแปลว่าแมลงใช่ไหม แมลงกินเข้าไปทุกคน bug กินกัดกินเนี่ยสตรอเบอรี่ก็นอนอยู่ตรงนั้น โอ้โหดูพี่เขายิงธนูนะครับทุกคนเฮ้ยมีรถอันนี้ด้วย รถอะไรรถ ATV เหรอเขาเรียกว่ารถ ATV หรือเปล่า นี่มันเป็นน้ำพุคนยักษ์กำลังแบกม้าบิน โอ้โห ดูสิ เราจะไปขี่รถไฟกันทุกคน รถไฟจะออกแล้วครับ ออกตัวไปเลี้ยวรถไฟนิวแลนด์นะครับ นี่ไงทุกคนทางที่เรามาเมื่อกี้รถ ATV ตรงนี้ อุ้ยนั่นภูเขาในตอนนั้นที่เขาขับ ATV อยู่น่ะ โอ้ ขับ ATV บึ้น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  มีนกยูงด้วยทุกคนในนี้มีนกยูงด้วยครับ โอ้ยนกยูงคอสีฟ้านี่คือนกยูงอินเดียนะครับ เฮ้ยตอนนี้รถไฟเข้าไปอยู่ในป่าแล้วครับ เฮ้ย คือว่าตรงนี้เป็น รถไฟอะไรกันแน่ทำไมเข้ามาอยู่ในป่าแบบนี้ แต่ว่าเขากินขนมยำยำยำอยู่เลย เฮ้ยเขาจะเข้าอุโมงค์แล้วเนี่ยทางนี้ เฮ้ยมีทหารผึ้งด้วย เฮ้ย อันนี้เป็น ผู้ดูแล อุโมงค์หรือเปล่าเนี่ยผึ้งสองทหารผึ้งเฮ้ยเข้ามาแล้วเฮ้ย เพื่อนสนิททุกคน เฮ้ยนี่ เฮ้ยอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่าเพื่อนสนิท เฮ้ย มองอะไรไม่เห็นเลยครับ เฮ้ยออกมาแล้วเอ้ยนี่ไงมีผึ้งน้อยร้องอยู่เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลว้าวว้าวว้าวให้ได้ยินไหมได้ยินบ่เนี่ย ตัวเนี้ยเออได้ยินบ่อ๋อกำลังเรียกกันอยู่ เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ยดู อันนี้คือตัวอะไรกันแน่ทุกคน เอ้ยครับเฮ้ยตัวผู้หญิง เฮ้ยอันนี้ไอ้กรรมการนี่เป็นกรรมการฟุตบอล อันนี้คือตัวอะไรเนี่ยผู้หญิงคนนี้ โอ้โหเราอ้อมมาทางนี้โอ้บอเลี้ยงป้า เฮ้ยตัวนี้หน้าโหด เอาแล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อดีโอ้โหเฮ้ยเหมือนสถานีเลยนะทุกคน เนี่ย มันเหมือนสถานีมากเลยนะเฮ้ย ไอเด็กไม่ใส่เสื้อตอนนี้โอ้โหรวยใส่ซองเยอะขนาดเฮ้ยยิงปืน ยิงตุ๊กตาหรือเปล่า ป๊อก ป๊อกป๊อกป๊อก อันนี้แกที่เรามาให้อาหารเมื่อกี้ตรงนั้นนะ ใช่แล้วเนี่ยอ้อมมาทางนี้นะทุกคน เมื่อกี้จอด ให้ลงได้นะครับ ให้ลงไปยิงปืนได้นะถ้าใครอยากยิงปืน แต่เราไม่ได้ลงใช่ไหมเราก็ขี่รถไฟต่อนะครับ โอ้ โห อันนี้เป็นการสำรวจธรรมชาติหรือเปล่าเนี่ย นั่งรถไฟสำรวจธรรมชาติหรือเปล่าครับ ไอโตขึ้นเราจะเป็นนักสำรวจธรรมชาตินะทุกคน ไอ้ทุกคนอันนี้มันรถอะไรกันเนี่ย ทำไมรถอะไรมาจอดกันอยู่ตรงนี้เยอะแยะมากมาย
ติดไฟแดง
ไอ้รถติดไฟแดงแน่ทุกคน ใช่แล้วรถติดไฟแดงแน่ ใช่แล้วครับ
ไหน นะ
เฮ้ยไปแล้วไฟเขียวแล้วครับ ไปเลยครับไปกันเลยครับ ภาษาอังกฤษตัวอะไรบ้างเนี่ย New Land NEW
จบ
ใช่ไหม New ใช่ไหม LAND Land New Land เราก็จะโค้งแล้วนะครับนี่โค้งโค้งโค้ง โค้งไปแล้วไงรถไฟโค้งเข้าโค้งแล้วครับ อันนี้เป็นรถอะไรไม่รู้นะคนนี่เขาเรียกรถอะไรไม่ทราบเหมือนกันทางซิกแซกนะครับทางซิกแซก เฮ้ยแกน้อย แกน้อยทำอะไรอยู่ตรงนี้ เฮ้ย แบบนี้แล้วก็เฮ้ย มีทหารยืนอยู่นั่น สี่ตัวทหารกระต่ายฟันยืนออกมา แค่นี้มัน ทหารกระต่ายหรือเปล่าเนี่ยฟันยืนออกมาขนาดนี้ ใช่แล้วนี่คือกระต่ายเองนะสี่ตัวเป็นผู้หญิงเลยนะ มาเฝ้าอะไรกระต่ายเนี่ย
มาอะไรแล้วล่ะ
เอ้ยหน้าอะไรไอ้อันนี้คุกกี้รันเนี่ยจำได้ไหมเนี่ยคุกกี้รันเนี่ย อันนี้ตัวอะไรเป็นรถอะไรหัวเหลือง เจ้าหัวเหลืองตัวอะไรเนี่ย ไอ้น้องดำ1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวนะทุกคน น้องมี8ตัวเมื่อกี้นี้ เฮ้ยภูเขาอันนี้ให้อาหารกระต่ายแน่เนี่ยมาไหม ใช่อันนี้ให้อาหารกระต่ายแล้วก็อาหารนก เฮ้ยมาดีกว่าให้อาหารนกกันไหม กระต่ายแล้วก็นกอยู่ข้างในกรงอ่ะ จะมาจอดสถานีแล้วครับ มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว
<laughs> อ้าวกินอย่างเดียวเลย
ทุกคนดูตอนนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ นี่เจอกันอีกทีครับเราจะกลับชลบุรีกันแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายครับคุณชายภูเขาบ๊ายบาย <laughs>